ของกิ๋นของเฮาวันนี้ก็จะเป๋นยำจิ๊นไก่ใส่ปี๋เจ้า
เจ้าของคลิปเนี่ย
อันนี้ก็จะต้มไก่เจ้า ต้มไก่เมืองใส่ปี๋
ใส่ป๋าห่าเนาะ
ใส่ เฮาจะใส่ห่าแล้วก็กะปิตั๋วตี้ต้มนี่นะ เดี๋ยวรอหื้อน้ำมันงวดก่อน รอเจ้า อันนี้เฮาก็มีก๋านเติมห่าลงไปแล้วเจ้า เผอิญถ่ายบ่ตัน ใส่กะปิเจ้า นี่หยังกิ๋นเจ้า
ยำไก่ใส่หัวปลีนะคะ อู้เมืองเมืองก็คือยำไก่ใส่ปี๋นะเจ้า โอเค
ตี้เฮาใส่ห่าไปแล้ว ลำเดี๋ยวนี้เฮาก็ตามด้วยกะปิเจ้า
ใช่ ไม่รู้จะเยอะ
ต้มใส่ไก่นี่เลย
เยอะไปหรือเปล่า
เจ้า พอไก่มันเปื่อยแล้ว เฮาก็ตักออกมาพักสักจ๋ำลำหื้อมันเย็น แล้วเฮาก็ฉีกหื้อมันเป๋นชิ้นๆ เจ้า เป๋นติ๊นน้อยๆ
มา เดี๋ยวเฮาก็เอาไก่กับปี๋ไปฉีกเนาะ
ส่วนตี้ก่ำลังซอยนี่ก็จะเป๋นผักไผ่ หอมด่วน ต้นหอม ผักชีเจ้า
อันผักไผ่ อันนี้ใส่ตึงยำ
ส่วนน้ำตี้เฮาต้มไก่ตะกี้นะเจ้า เฮาก็เอามาเทใส่ไก่ตี้เฮาฉีกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ต้นหอม หอมป้อม ผักไผ่ หอมด่วนลงไปเจ้า ส่วนพริกนี่เฮาก็จะใจ๊พริกลาบนะเจ้า ใส่พริกลาบ ใส่ผงชูรส เติมน้ำป๋าเจ้า แล้วก็คนๆๆ จิมผ่อนะเจ้าว่ารสชาติมันจ๋างอะหยังพ่อง ก็เติมต๋ามชอบเลยเจ้า
เติมพริกแหมหน่อย
ไปพาลูกทัวร์ไปอันนี้แหละ เอาละ
เจ้า ดู น่ากิ๋นขนาดเลยเป๋นไง ยำไก่ของเฮา
ได้กิ๋นเมินแล้วนะ
แม่น
20 ปี๋ยำไก่ใส่ปี๋ ปี๋บ่ได้กิ๋นเลย
อันนี้ยำไก่ใส่ปี๋ เดี๋ยว
เจ็บปี๋ยำใส่วุ้นเส้นน่ะ ลูกมัก
อ๋อ กะ
ลูกมักยำใส่วุ้นเส้น
อันนี้เฮายำใส่ปี๋
ใช่ พูดมันมีปี๋ไง เกยซื้อเซาออดหลอดดำคือว่าฮู้
อันนี้จะบ่ดูตั้งกลนะเจ้า เพราะว่ามือข้างนึ่งกล แหมข้างกำมือถือถ่ายเจ้า ปะ เฮาก็ตักใส่ถ้วยแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นตวยกั๋นเจ้า เตรียมข้าวนึ่งไว้เน่อ